ผมตัดผมเพื่อไปเล่นเป็นตำรวจนั่นแหละ เออโอเคนะ แล้ว แล้วไม่ต้องถามอีกรอดูอันเนี้ยเอาที่รอดู สบายใจยัง อะไรนะครับ รอดูสนุกแน่ อะไรนะครับ ฮะ เป็นออกโอ้อันนั้นอันนั้นผมก็ผมไปถ่ายไว้ผมก็ไม่มีไม่มีรูปที่มันไม่สามารถบอกได้ไง มันไปเป็นตัวอยู่ข้างหลังไงมันบอกไม่ได้ <laughs> ถ้าผมบอกไปยังไงเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วอะ อะไรอ่ะ อ๋อ แม้ถ้าผมไม่เล่นจริงๆนะ หน้าแตกเลยนะ อะไรนะครับ เขาปล้นกันไว้ เอ้า ไปบนไว้เหรอ บนว่า อ๋อเหรอ อ๋อ เรียบร้อยใครไปบนไว้ เรียบร้อยเรียบร้อย เอาพี่ตุ้ยไปไหนแล้ว ฮะ เห็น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  ก่อนนะ ผมเป็นผมเป็นภูมิแพ้ทุกวันเลยช่วงเนี้ย ภาษาจีนหน่อยได้ไหมแปลว่าอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ มันมีอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหม สั้นๆได้ปะ 让月人傻旧千里共赏娟อ๋อ ไกลกันมากแต่ว่าคิดถึงอ๋อโอเค โอ้โห ไม่ได้ อ่านก็ยังลำบากเลยเมื่อกี้ ไม่ผมตอนที่ผมไปเรียนพิยินน่ะตอนที่จะร้องเพลงตอนแฟนมีตรอบนั้นน่ะโหแบบผมแบบครูครูจำได้ไงว่าแต่ละคำมันยากมากเลยมันออกเสียงยากบางเสียงแบบแค่นิดเดียวมันเปลี่ยนความหมายไง อืม เออบอกไอ้นี่คำเดียว อะไรนะครับ ต้องหัด ผมว่าง ไม่ว่าง ไม่ถ่ายละครอยู่ อะไรนะ เหมันตะวันรอนครับใช่ใช่ รอ รออยู่เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะแจมไปทวดเราเหลือ อี พี อะไรค้างไหม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ สิบ อี พี ใช่ไหม เราเหลืออีกไหม อี พี กับไบร์ทล่าสุดใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเค ฝนตกอยู่ฝนตกอยู่ไปไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีแม่ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี งานเหรอครับ ตอนนี้เหรอ วันที่หนึ่งอะไรอะ ฮะ ผมจำผมผมจำไม่ได้ ผมจำอะไรไม่ได้ ถามก็รู้อยู่ว่าคุณถามผมผมก็จำไม่ได้อยู่ดีอะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศอีกทีทีหนึ่งนะครับในในใน ไอ จี เฮ้ยแต่ยอด follow ไอ จี เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะ อะไรนะครับ